Welcome to my video. สวัสดีค่ะ วันนี้แคทที่จะพูดว่า รอเรือพายพาย
ค่ะ
เรารักเมืองไทย Me rakastamme Thaimaata. We love Thailand.
You love Thailand?
Yeah.
Do you อ๋อเลยใช่ไหมคะลูก
I can do.
ยากไหมคะ
อะไร
ยากไหมคะ
ยากอะไร
ยากไหมคะ พูดรอเรือยากไหมคะ
ไม่ยาก
ทำอีกทีสิคะ
รอเรือพายไป
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.